จริงๆแล้วแฟนคลับชาวจีนอ่ะไม่ได้เรียกคุณอัพว่าทู่ทู่อย่างเดียวที่แปลว่ากระต่าย
ครับผม
แต่จะเรียกคุณอัพว่า เหล่าผัว
เหล่าผัว
เหล่าผัวใช่ฮะ
เหล่าผัว
เหล่าผัว
ก็ใช่我这在我在给大家的翻译ซึ่ง
เหล่าผัว
คำว่าเหล่าผัวแปลว่าภรรยานั่นเองครับ
อ๋อ
จริง ซึ่งตอนแรกผมก็งงทำไมในไลฟ์ทุกคนมีมะเหล่าผัวคุณภรรยาโอเคครับเพราะฉะนั้น
คุณภรรยา เออ
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนอยากให้ผมบอกคุณอัพนั่นเองฮะ เป็นไงครับกับชื่อนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ได้หมดเลย
<laughs> โอเคครับ
ผมเห็นความดีใจจากแววตาของเขา
ได้หมดเลย แล้วแต่ทุกคน
โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวลองเรียกเราผัวได้ไหมฮะ
เหล่าผัว
ขออีกรอบได้ไหมฮะไม่ได้ยินไม่ชัดฮะ
เหล่าผัว
我觉得现在是满足大家的愿望了，对不对？ OK，本身呢，我们的兔兔也说到啊，也是十分的可爱。 OK ครับผมคิดว่าตอนนี้ แฟนคลับชาวจีนนี่คือกรี๊ดสลบไปเรียบร้อยแล้ว ฟินสุดๆแน่นอนอ่ะเดี๋ยวย้ายไปอีกหนึ่ง location ได้ไหมฮะ
อ๋อ โอเค
เนี่ยแป้งพัดเสร็จแล้วโอเคครับ เดี๋ยวผมนำหน้าเลยดีกว่า
ครับผม
โอเค